ค่ะ
ใส่คู่มองจะล่าง
น้ำหนองนี่ค่ะ
น้ำน้องเลยบ่
น้ำหนองเนี่ยค่ะ
เอาเจ้ามั่นใจจังไดมันปลอดภัย
มันต้องปลอดภัยค่ะ เพราะว่าน้องนี่บ่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาหารบัวนี่ก็คือเป็น ขี้วัวขี้ควายเนาะหมักอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ
อินทรีย์ทั้งหมด มั่นใจใช่ไหมคะ
มั่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันในนามตัวแทนของโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์นะคะ ก็ได้เข้ามา สวัสดีปีใหม่คุณแม่อรุณีนะคะ หมอลำทำเกษตรค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาเยี่ยมชมสวนเกษตรของคุณแม่นะคะ ทั้งเป็นสวนเกษตรปลอดสารพิษนะคะ เกษตรอินทรีย์ต่างๆนะคะ ได้มาเยี่ยมชมบ่อปลานะคะ วันนี้ก็คุณแม่ก็ได้มอบนะคะ ผักนะคะให้เราได้กลับไปรับประทานที่โรงเรียนด้วยนะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ
แต่พักยังไงคะคุณครู
วันนี้ก็จะได้เป็นคะน้านะคะ ผักกาดนะคะ แล้วก็
ใส่เอามาโชว์ดู
ใหญ่มากค่ะอันนี้จะโชว์เลยนะคะ
เอามาโชว์เอามาโชว์ค่ะ เอามาโชว์เลยไหนไหน
ทีแรกคิดว่าตัวเองเอาถุงใหญ่ไปแล้วมันใหญ่เกินนะคะ ที่ไหนได้นะคะ ถุงเล็กไปเลยนะคะ ผักกาดสวยกรอบนะคะ แล้วเราก็ได้ไป แอบเก็บฝักบัวมานิดนึงนะคะ ฝักบัวปลอดสารนะคะ ชีวภาพ ใช่ไหมคะ
แม่นค่ะบ่มีสารเคมีค่ะปลอดภัยค่ะ
ไม่มีสารเคมีเนาะคุณแม่ ทุกอย่างปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกทั้งหมดเลยนะคะถึงเหมือนแก่ๆก็กรอบนะคะ อร่อยค่ะ วันนี้นะคะ ในนามของตัวแทนนะคะ โรงเรียนสิรินธรนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่อรุณีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทางโรงเรียนในการที่คุณแม่ได้ไปสอนนักเรียนนะคะ เรื่องของเกี่ยวกับการร้องหมอลำนะคะทำนองอุบลราชธานีนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็เลย เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ มาสวัสดีปีใหม่คุณแม่นะคะ วันนี้ก็ขอให้คุณแม่มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่กับพวกเราชาวสิรินธร ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ฝากขอบคุณท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะที่ให้โอกาสกับ
ค่ะ
คุณแม่ได้เข้าไปมีส่วนเป็นส่วนหนึ่งในการ เข้าไปถ่ายทอดความรู้ที่เรามีอยู่ให้กับลูกหลานเนาะ
ค่ะ ยินดีที่จะสืบทอดนะคะนำนักเรียนของเรามา เรียนรู้นะคะ วิธี
และก็ที่ผ่านมานี่เด็กเราได้ยินข่าวว่าได้รับข่าวดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ได้เอาลูกศิษย์ของคุณแม่นี่นะคะที่เรียนรำกับคุณแม่นะคะ ไปประกวดนะคะหมอลำทำนองอุบลที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้รับรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับที่1มานะคะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียน แล้วก็ เป็นรางวัลนะคะ ชิ้นหนึ่งนะคะให้กับ ตัวดิฉันเองนะคะที่เป็นครูผู้ฝึกสอนแล้วก็คุณแม่นะคะที่เป็นผู้ฝึกสอนให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ และในกลอนลำเนื้อหาเราก็คือเกี่ยวกับอำเภอสิรินธรทั้งหมดเลย
อำเภอสิรินธรทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
นะคะเป็นกลอนลำที่แต่งขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะ
เนาะเด็กเราก็เพิ่ง
ผู้ฟังก็
หัดได้กี่เดือนครู
หัดใหม่เลยค่ะ 3 เดือนน่าจะไม่ถึง3 เดือนด้วยซ้ำกรใหม่เนี่ยน่าจะ3 สัปดาห์
3 สัปดาห์
ที่เป็นกรใหม่ใช่ค่ะในส่วน
3 สัปดาห์แล้วเอากันขึ้นเวทีเลย
ขึ้นเวทีเลยค่ะไม่รู้ว่า ลูกศิษย์ก็ความมั่นใจเต็มร้อยนะคะเพราะว่าเราก็ เอามาเรียน นอกจากเรียนในคาบแล้วก็มาเรียนส่วนตัวอีกเสาร์อาทิตย์นะคะคุณครูก็พามาเรียนนะคะเคี่ยวเอาเลยค่ะเพื่อ
3 สัปดาห์
3 สัปดาห์ค่ะ
ผลปรากฏว่าเราได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
เพื่อผลปรากฏว่าได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งใช่ค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจเนาะครู
ใช่ค่ะเพราะว่ามือใหม่มากเลยนะคะเพราะนักเรียนไม่เคยเรียนหมอลำมาเลยนะคะ
บ่แม่นลูกหมอลำแล้วก็บ่แม่น
อ่า
มีพี่น้องเป็นหมอลำพร้อม
แค่ใจรักใช่ค่ะแค่ใจรักเฉยๆนะคะวันนี้เขาก็ทำเขาก็แสดงความสามารถของเขาออกมาได้เต็มที่มากนะคะ
แค่ใจรักเฉยๆ เนาะ
ได้จากคุณแม่ด้วยเพราะคุณแม่ ปลูกฝังนะคะสนับสนุนนะคะเคี่ยวเอาเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมคะ
หันใจนำก็บ่ทันค่ะครู <laughs> ค่ะก็ขอบคุณคุณครูนำนะคะขอบคุณทางโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์เฮานำนะคะ
จับเวลา ค่ะ ค่ะ
ที่มอบโอกาสดีๆให้กับลูกๆและที่สำคัญก็ขอบคุณไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
ใช่ค่ะ
นะคะเกี่ยวกับผู้ที่เป็นหัวหน้าโครงการ
ค่ะช่วยสนับสนุนนะคะ
ก็คือ แม่นค่ะ
ผลักดัน
ก็คือเป็นโครงการ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวแก่กับชุมชนเฮาก็คือพัฒนาเกี่ยวแก่กับด้านวัฒนธรรมเนาะ
ค่ะ อำเภอสิรินธร ค่ะ
นะคะโครงการแสงศิลป์สิรินธร
ค่ะ
เราจะอยู่กันไปอีกนานนานคุณครูก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้สวยขึ้นสวยขึ้นนะคะ
<chuckles> ขอบพระคุณค่ะเช่นกันค่ะสาธุ
ค่ะร่ำรวยค่ะ ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณคร
สวัสดีปีใหมู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ